สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์นะครับ มีใครรู้จัก Biochemist สาย Full Sup ไหมครับ แน่นอนแล้วครับว่าก็อาจจะพอมีบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าสายนี้เนี่ยอาจจะเป็นสายที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมอีกทั้งนะครับ ก็หาดูไกด์ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขออาสาพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับสายนี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ โดยสำหรับ Biochemist สาย Full Sup นี้นะครับก็จะมีความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับมีความสามารถในการที่จะมอบ buff ต่างๆ อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะยืนรับ damage แทนเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งอีกด้วยละครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Biochemist สายนี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยการมาดูในส่วนของการอัพ status กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับ status ของสายนี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็น2 preset ด้วยกันครับ preset แรกนะครับก็คือ With In เอาไว้ใช้เวลาที่เราจะไปเป็นตัว support ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับสามารถที่จะยืนรับ damage แทนเพื่อนๆได้ แล้วก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เป็นอย่างดีครับส่วนอีกหนึ่ง preset นะครับนั่นก็คือ With STR เป็น preset ที่ผมจะเอาไว้ใช้เวลาไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับถามว่าทำไมถึงยังต้องอัพ Vit อยู่นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าสายนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือยิ่ง Biochemist ของเรานะครับมี Max HP เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ Homunculus เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องอัพ Vit มาในส่วนนี้ด้วยครับ มาดูในส่วนของการอัพ skill กันบ้างนะครับด้วยความที่เราเล่น Biochemist เพราะฉะนั้นคลาส1เนี่ยจะไม่ค่อยมี skill อะไรที่จำเป็นอัพเพื่อที่จะต้องเป็นทางผ่านในการอัพ skill ที่สำคัญสำคัญในอนาคตนะครับแต่ผมก็จะเลือกอัพ skill ที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็น Passive Skill ที่ทำให้ซื้อของกับ NPC ได้ในราคาที่ถูกลงนะครับหรือว่าขายของกับ NPC ได้ในราคาที่แพงขึ้น เพิ่มน้ำหนักกระเป๋านะครับแล้วก็ skill โจมตี Memorize ที่เอาไว้ใช้เก็บเลเวลในช่วงต้นเกม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ไม่ชอบใช้ skill นี้ก็อาจจะอัพเป็น Cart Revolution แต่ก็จะต้องอัพ Passive Skill ที่ทำให้ขนของในรถเข็นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย Cart Revolution ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะไม่แรงเท่าที่ควรครับ ต่อมาครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนเป็น Alchemist แล้วนะครับ skill แรกที่เราจะอัพกันนั่นก็คือ Life Mark นั่นเองครับเป็น Active Skill นะครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวน 1 เป้าหมายด้วย damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับถึงแม้ว่าตัวเลข damage เนี่ยจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าความสามารถที่สำคัญจริงๆของ skill นี้นะครับนั่นก็คือจะทำให้ Homunculus เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับเป้าหมายนั้นได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง 15% ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ skill ต่อมานะครับที่เราจะทำการอัพกันเป็น Passive Skill ที่มีชื่อว่า Biotic ครับด้วยความสามารถของ Passive Skill นี้นะครับก็คือจะช่วยเพิ่ม Max HP ให้กับ Homunculus เนี่ยเป็นจำนวน 50% อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำให้ Homunculus เนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีด้วย damage กายภาพลดลงเป็นจำนวน 3% ในทุกเลเวลที่ทำการอัพหลังจากที่เรานะครับทำการอัพ Passive Skill นี้ที่เลเวล 6 ขึ้นไปครับ ซึ่งนอกเหนือจากตัว Passive Skill นี้แล้วนะครับก็มีอีกหนึ่งสกิลที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือ Homunculus Respawn ครับโดยความสามารถของ Active Skill นี้นะครับก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะชุบ Homunculus ที่ตายไปได้นะครับโดยจะฟื้นกลับขึ้นมาด้วย HP 100% เต็มครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับที่เราจะอัพกันช่วงที่เป็น Alchemist นั่นก็คือ Marine Spear นั่นเองครับโดย Active Skill นี้นะครับจะเป็นการแปะ Marine Spear นะครับไปที่ศัตรูซึ่งหลังจากนั้น 2 วินาทีนะครับก็จะทำการระเบิดออกแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นจำนวน 800% damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้เคลียร์ลูกน้องบอสเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายครับตรงที่สกิลนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการฟาร์มได้นะครับเนื่องจากมีลักษณะการทำ damage ที่ค่อนข้างช้า อีกทั้งนะครับสกิลนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปในช่อง auto ได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องกดมือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นจึงจะสามารถใช้สกิลนี้ได้ครับ สุดท้ายนะครับกับการเปลี่ยนเป็น Biochemist ซึ่งเรานะครับก็จะสามารถซับทีมมันได้แบบเต็มตัวแล้วละครับ เริ่มต้นกันที่ Active Skill แรกนะครับที่เราจะอัพกันนั่นก็คือ Creature Dispatch ครับ ความสามารถของ Active Skill นี้นะครับก็คือจะทำการเรียก Plant Totem นะครับออกมา ซึ่งหากตัวเรานะครับรวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยยืนอยู่ใน Area ของ Plant Totem นี้นะครับก็จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 5%บวกกับอีก 500 หน่วยในทุกๆ วินาที อีกทั้งนะครับก็ยังจะถูกเพิ่ม All Attribute ที่จะประกอบไปด้วย STR AG Vit Int Dex แล้วก็ Luck นะครับเพิ่มขึ้นอย่างละ 10 หน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับตัวของเราเองเนี่ยก็ยังจะถูก boost พลังป้องกันขึ้นมาอีกด้วยเป็นจำนวน 10%ในช่วงระยะเวลาที่ยืนอยู่ใน Area ของ Plant Totem ครับ ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Age Condense Potion นี้นะครับก็มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเหมือนกันครับแต่ว่าความรุนแรงในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็จะอ้างอิงจากค่า Vit ดังนั้นนะครับยิ่งเรามี Vit เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยความแตกต่างระหว่างสกิลนี้กับสกิล Creature Dispatch นะครับก็คือสกิลนี้เนี่ยจะไม่มีค่าร่ายแต่ว่าระยะเวลาในการคงอยู่เนี่ยก็จะสั้นกว่า อีกทั้งนะครับด้วยความที่สกิลนี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการที่จะมอบ buff หรือว่าเพิ่มความสามารถอะไรให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เลย ผมก็เลยเลือกที่จะไม่อัพสกิลนี้แล้วก็ใช้เพียงแค่ Creature Dispatch เป็นสกิลหลักในการที่จะ support ทีมครับ สกิลต่อมานะครับที่เราจะทำการอัพกันนั่นก็คือ Life Science นั่นเองครับ เป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็พลังโจมตีเวทให้กับ Homunculus เป็นจำนวน 15%ด้วยกันครับ ต่อกันที่ Active Skill Life Fusion นะครับ ด้วยความสามารถของ Active Skill นี้เนี่ยก็คือจะทำให้อุปกรณ์ของเรานะครับสูญเสียพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทไปเป็นจำนวน 10%แต่ว่าจะทำให้ Homunculus นะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายกายภาพ หรือว่าสร้างความเสียหายเวทเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะเป็นจำนวน 60%ด้วยกันครับ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ buff นี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโจมตีได้เบาลง แต่ว่าจะทำให้ Homunculus เนี่ยโจมตีได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนสกิลสุดท้ายที่เกี่ยวกับ Homunculus ที่เราจะอัพกันนะครับ นั่นก็คือ Life Corporation ครับโดยความสามารถของ Active Skill นี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการกดใช้งานเนี่ย Homunculus จะใช้ Corporation Effect ทันที นอกจากนี้นะครับ เมื่อ Homunculus เนี่ยทำการสร้างความเสียหาย ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติมเป็นจำนวน 100%ของพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครหลักของเรานั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาดูสกิลอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่สกิล buff Cast Burst นะครับ เป็น Active Skill ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นจำนวน 30%แล้วก็โบนัส damage กายภาพนะครับอีกเป็นจำนวน 20%ในช่วงระยะเวลา 120 วินาทีให้กับตัวละครหลักของเราครับ ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับเป็น Passive Skill Advanced Axe Alchemist Mastery นะครับเป็น Passive Skill ที่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราถือขวานหรือว่ากระบองเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage กายภาพให้กับเรานะครับเป็นจำนวนสูงสุดถึง 20%ด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับเราอาจจะอัพเป็น Alchemistry Weapon Protection ก็ได้นะครับเป็น Active Skill ที่มีความสามารถในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้อาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับของเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยถูกทำลายหรือว่าถูกถอดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือเป็นความสามารถที่น่าสนใจอีกทั้งนะครับก็มีเพียงแต่ Alchemist หรือว่า Biochemist เท่านั้นนะครับที่จะมีความสามารถนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของของสวมใส่กันบ้างครับ เริ่มต้นที่ตัวอาวุธครับ ผมใช้เป็น Forest Origin Sculptor นะครับ เป็นอาวุธที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม ATK นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่ม Max HP ให้กับตัวละครของเรา อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่ม Max HP ให้กับ Homunculus อีกด้วย นอกจากนี้นะครับหากเราทำการตีบวกอาวุธไปที่ระดับ 6 ได้นะครับ ก็จะมีความสามารถพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือเมื่อ Homunculus เริ่มต่อสู้นะครับ ก็จะได้รับ Forest Blessing เป็นจำนวน 1 stack ในทุกๆ วินาที สามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 10 stack ด้วยกัน ซึ่งในแต่ละ stack นี้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม ATK แล้วก็ MATK เป็นจำนวน 1.4%แล้วก็ช่วยลด damage กายภาพ รวมไปถึง damage เวทเนี่ยเป็นจำนวน 1.4%ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับ หากเราทำการตีบวก 10 สกิลของ Homunculus นะครับ ก็จะมี damage ที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 14%โดยคิดจาก Max HP ของ Alchemist หรือว่าของตัวละครหลักของเรานั่นเอง ดังนั้นนะครับ ยิ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยมี Max HP มากเท่าไหร่ Homunculus ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ สุดท้ายกับการบวก 15 ครับ นั่นก็คือจะทำให้ Forest Blessing ในแต่ละ stack เนี่ยเพิ่มโบนัส damage แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงเป็นจำนวนอย่างละ 1.2%ในแต่ละ stack ครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของชุดเซตกันบ้างครับที่จะประกอบไปด้วยส่วนเสื้อส่วนผ้าคลุมแล้วก็ส่วนรองเท้านะครับด้วยความที่ตัวอาวุธเนี่ยมีความสามารถในการที่จะช่วย boost damage ให้กับ Homunculus นะครับหากเรามีพลังชีวิตที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับเซตแท้งเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรเพราะนอกจากจะทำให้ตัวละครหลักของเราที่เป็น Biochemist เนี่ยยืนได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับก็ยังช่วย boost damage ให้กับ Homunculus อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับหากเราทำการใส่เซตแท้งครบทั้ง 3 ชิ้นนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เซตที่เกิดขึ้นมาครับนั่นก็คืออาจจะช่วยลด damage ธาตุดินน้ำลมไฟที่ได้รับลงนะครับเป็นจำนวน 10% อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่ม Max HP อีกด้วยเป็นจำนวน 15% ด้วยกันครับ ในส่วนของประดับครับแน่นอนแล้วครับว่าเราก็จะต้องเลือกใส่เป็นประดับแท้งนะครับโดยในช่วงเลเวล 65-70 กว่าๆนะครับผมก็จะเลือกใส่เป็น Necklace นะครับเป็นประดับที่สามารถบวกพลังชีวิตให้ได้เยอะมากๆ ซึ่งเอาจริงๆนะครับหากเทียบกับ Golden Foot Ring ในช่วงเลเวล 85 แล้วเนี่ย Necklace เนี่ยบวก Max HP ให้มากกว่าอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Golden Foot Ring ก็จะมีความสามารถอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นการบวก HP Recovery นะครับทำให้ได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตมากขึ้นแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจาก damage กายภาพลงเป็นต้นครับ ในส่วนของแฟชั่นกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนตาส่วนปากส่วนปีกหรือว่าส่วนชุดแฟชั่นนะครับก็พยายามเลือกเป็นของที่บวกในส่วนของค่า VIT นะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP ซึ่งหากในของแต่ละชิ้นนะครับมีการบวกทั้ง2ค่านี้เข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าค่า VIT เนี่ยจะทำให้เราสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นส่วนการที่มี Max HP เพิ่มนะครับก็จะทำให้โฮมุนคุสเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อกันที่ส่วนของการ์ดครับ เริ่มต้นที่การ์ดอาวุธนะครับ ผมเลือกใส่เป็นการ์ดที่สามารถที่จะหามาใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง Awake 3 ทั้ง 2 ใบด้วยนะครับ นั่นก็คือเฟรบี้นั่นเอง เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะบวก VIT นะครับ เพิ่ม Max HP แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage กายภาพหรือว่า damage เวทเนี่ยให้กับเราด้วยเล็กน้อยครับ ต่อกันที่ส่วนของโล่ครับ ผมก็เลือกเป็นการ์ดที่หาได้ไม่ยากนักด้วยเช่นเดียวกันครับ เริ่มต้นกันที่เมกาโลดอนนะครับ การ์ดที่มีความสามารถในการบวก Max HP แล้วก็ช่วยลดการถูกติดสถานะแช่แข็งอีกทั้งนะครับ ก็ยังจะช่วยเพิ่ม Def หรือว่า M Def เนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งด้วย ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ ผมก็เลือกใส่เป็นอาร์กอสครับ การ์ดที่มีความสามารถในการบวก Max HP เหมือนกันแล้วก็ช่วยลดการถูกสถานะถูกสาปเป็นหินนะครับ อีกทั้งก็ยังจะช่วยเพิ่ม Def แล้วก็ M Def ด้วยเล็กน้อย ทั้งนี้นะครับหากใครที่มีงบสูงมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเวลาที่จะต้องเอาไปสู้ในโหมดที่ต้องเจอกับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกบแดงที่มีความสามารถในการลด damage จากผู้เล่นด้วยกันลงก็ได้นะครับ ในส่วนของเสื้อเกราะกันบ้างครับ เราอาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลง attribute หรือว่าธาตุของเกราะก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็เลือกใส่เป็น Ghostling นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครที่อาจจะมีงบไม่สูงมาก ก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการบวก Max HP ซึ่งเอาจริงๆก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเปโกเปโกเป็นต้นครับ ในส่วนของผ้าคลุมกันบ้างนะครับ ผมจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะลดความเสียหายนะครับจาก monster ตามธาตุหรือว่าเผ่าต่างๆ ซึ่งก็มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ดังนั้นนะครับหากใครที่จะไปตีบอสหรือว่าไปตี monster ตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนการ์ดให้ตรงตามสถานการณ์ต่างๆได้เลยครับ ในส่วนของรองเท้ากันบ้างครับ ผมเลือกใส่เป็น Alarm Card นะครับ การ์ดที่ช่วยบวกในส่วนของค่า VIT นะครับ Max HP แล้วก็เมื่อได้รับความเสียหายกายภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปล่อย Side Thrasher นะครับออกมาทำการโจมตีศัตรู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่มีงบไม่สูงมากก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการ์ดที่หาได้ง่ายขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นโซฮีหรือว่าเวอร์ลิทที่มีความสามารถในการบวก Max HP แล้วก็เพิ่ม Max HP เป็นต้นครับ ในส่วนของประดับกันบ้างนะครับ ทั้ง 4 สล็อตเนี่ยผมเลือกใส่เป็นมูก้าครับ การ์ดที่สามารถหาได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเหมือนกัน อีกทั้งนะครับก็มีราคาขายที่ค่อนข้างถูก แต่ว่าคนอาจจะแย่งดึงกันเยอะหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องเอา Awake 3ด้วย ซึ่งความสามารถหลักๆของมูก้าเลยนะครับนั่นก็คือช่วยเพิ่มค่า VIT นะครับ Max HP HP Recovery นะครับแล้วก็ช่วยเพิ่ม ATK หรือว่า MATK ด้วยเล็กน้อยครับ และสำหรับการ์ดใส่หมวกนะครับผมเลือกใส่เป็น Steel Fur ครับการ์ดที่มีความสามารถในการบวกค่า VIT แล้วก็เมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 30% นะครับก็จะได้รับความเสียหายลดน้อยลง 10%ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับการ์ดส่วนหมวกที่บวกค่า VIT เนี่ยจริงๆมีอีกหลายใบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพูโพมายาหรือว่าโกเลมเป็นต้นครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือส่วนของระบบเฟืองหรือว่า Verus Core นั่นเองครับโดยสำหรับเฟืองแรกที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ Life Resonance Module ครับโดยความสามารถของเฟืองนี้ก็คือเมื่อเราทำการกดใช้งาน Life Corporation นะครับ Homunculus เนี่ยจะมี Attribute เท่ากับ 30% ของตัวละครหลัก อีกทั้งนะครับเรา Homunculus ของเราก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงอีกด้วยเป็นจำนวนสูงสุดถึง 50% ด้วยกันครับ เฟืองต่อมาครับนั่นก็คือ Leaf Blessing ครับเป็นเฟืองที่จะทำให้ Leaf นะครับสามารถที่จะใช้สกิล Healing Hand นะรวมไปถึงสกิลฟื้นฟูพลังชีวิตอื่นนะครับได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะเป็นจำนวน 12% นะโดยคิดจาก Max HP ของ Leaf ครับ เฟืองต่อมาอย่าง Bewitching Eye นะครับเป็นเฟืองที่เราจะเอาไว้ใช้ในตอนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเช่นการฟาร์มเป็นต้นนะครับซึ่งเฟืองนี้นะครับจะทำให้ตัวละครของเรารวมไปถึงโฮมงคุสที่เราจะใช้นั่นก็คือมิยะนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะได้ หากทำการโจมตีศัตรูที่ติด Bewitch อยู่ ซึ่งมิยะเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด Bewitch นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะใช้คู่กับเฟือง Creature Combination ได้นะครับ ซึ่งเป็นเฟืองที่จะทำให้ Life Fusion เนี่ยมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทให้กับ Homunculus อีกเป็นจำนวน 12%ด้วยกันครับ และสำหรับเฟืองสุดท้ายนะครับที่บังคับต้องมีเลยนั่นก็คือ Plant Protection นั่นเองครับ เป็นเฟืองที่จะทำให้ Creature Dispatch นะครับสามารถที่จะเพิ่ม Def ให้กับตัวละครหลักของเราได้จากเดิม 10%เป็น 20%อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่ม All Attribute ที่จะประกอบไปด้วย STR AG Vit Int Dex แล้วก็ Luck นะครับจากเดิมอย่างละ 10 หน่วยเป็น 20 หน่วยด้วยกันครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของภาพรวมนะครับสำหรับ Biochemist สาย Full Sup ครับ โดยสำหรับสายนี้นะครับอยากให้ทุกคนนึกถึง High Priest ที่เน้นใช้สกิล Sanctuary เป็นหลักครับ แต่ว่าสำหรับ Biochemist เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสกิล Creature Dispatch นั่นเอง โดยสำหรับสกิลนี้นะครับก็เหมือนเป็น Sanctuary ที่ถูกรวมเอา Angelus Blessing แล้วก็ Gloria เนี่ยมารวมไว้ในสกิลเดียวกัน แต่ว่าจะโดดเด่นกว่าตรงที่จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าในปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะมีตัวละครที่มีพลังชีวิตสูงๆอย่างเช่น Paladin ก็ยังคงสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างรุนแรง อีกทั้งนะครับระยะเวลาในการคงอยู่ของ Creature Dispatch เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร หากเทียบกันกับ Sanctuary ครับ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ช่วย boost Attribute ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้แล้วนะครับ Biochemist สายนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเป็นแท้งจำเป็นนะโดยการยืนรับ damage แทนเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วครับ ด้วยความที่สายนี้เนี่ยบิวถึกนะครับตัวอาวุธเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม Max HP แล้วก็หากเรานะครับยืนอยู่ใน Creature Dispatch เนี่ยก็ยังจะถูก boost พลังป้องกันนะขึ้นมาได้สูงสุดถึง 20%ด้วยกัน นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่เราจะใช้งานร่วมกันกับ Homunculus อีก 2 ตัวนะครับนั่นก็คือ Leaf ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ Amister นะครับที่มีความสามารถในการแท้งก็จะยิ่งทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้นะครับสำหรับการไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเช่นการฟาร์มนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Homunculus ที่มีชื่อว่ามิยะครับโดยมิยะเนี่ยมีความสามารถพิเศษนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ ซึ่งเป็น Homunculus เพียงตัวเดียวเลยนะครับที่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ โดยในระหว่างที่เราทำการปล่อย auto farm นะครับเราก็ทำการใส่สกิล Life Mark นะครับเพื่อให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจาก Homunculus รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับเราก็จะใส่สกิล Life Corporation เข้าไปในช่อง auto ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้มิยะนะครับสามารถที่จะใช้ Corporation Effect ในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับศัตรู นอกจากนี้นะครับในระหว่างฟาร์มเนี่ยหากใครที่ไม่ได้ทิ้งจอไปไหนนะครับแล้วก็นั่งเฝ้าจออยู่ตลอด ก็สามารถที่จะกดมือสกิล Marine Spear เนี่ยไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเพราะสกิลนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้อย่างรุนแรงนะครับเสียอย่างเดียวครับตรงที่มันไม่สามารถที่จะเอาใส่ช่อง auto ได้นั่นเองเราเลยจำเป็นที่จะต้องมาคอยกดมือเอาครับ ในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือด้วยความที่สกิล Creature Dispatch เนี่ยจะเริ่มอัพได้ในช่วง Biochemist นะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่จะเล่นสายนี้เนี่ยก็จะต้องรอเปลี่ยนเป็น Biochemist ก่อน ไม่ฉะนั้นนะครับก็จะไม่สามารถซับทีมได้เลย เพราะไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ Boost Attribute ให้กับเพื่อนๆนั่นเอง เรื่องต่อมาครับ ถึงแม้ว่าผมจะตั้งชื่อสายนี้ว่า Full Sup นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปแทนที่ High Priest หรือว่า Bard Dance ได้ซะทีเดียวนะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีความสามารถในการชุบชีวิตเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ อีกทั้งนะครับความสามารถเด่นๆอย่างเช่นการลดร่ายหรือว่าการลบสถานะผิดปกติต่างๆ ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน น่าเสียดายนะครับที่สกิล Cart Burst ที่เป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ช่วย boost โบนัส damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนี่ยมัน buff ให้แต่เฉพาะ Biochemist เท่านั้นซึ่งถ้าสกิลนี้นะครับสามารถที่จะ buff ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ได้อีกด้วยเนี่ยผมว่าสายนี้เนี่ยก็จะดูเป็น sup ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Biochemist สาย Full Sup ครับ ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรที่สงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหนนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ